สวัสดีค่ะ มาพบกับครัวหรรษานะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำเผือกทรงเครื่องกันค่ะ เริ่มจากนะคะ อันนี้เผือกนะคะ ปอกเปลือกแล้วก็ขูดเป็นเส้นๆอย่างนี้นะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะมาใส่กุ้งแห้งค่ะ กุ้งแห้งนะคะ เราก็นำไปแช่น้ำนะคะ ให้เขานิ่ม แช่น้ำร้อนค่ะ ให้เขานิ่มแล้วก็นำมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ ถั่วลิสงนะคะนำไปต้มให้สุกสักครึ่งหนึ่งอะค่ะ ไม่ต้องให้นิ่มเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาไปนึ่งต่อค่ะ แล้วก็เป็นเห็ดหอมแห้งนะคะ แช่น้ำแล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ จากนั้นนะคะก็จะเป็นแป้งมันค่ะ เดี๋ยวเราคลุกให้เข้ากันนะคะจากนั้นนะคะเราก็จะมาปรุงรสกันค่ะ เดี๋ยวเราใส่น้ำเปล่าไปก่อนนะคะ ปรุงรสนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ พริกไทยป่นค่ะ แล้วก็คลุกให้เข้ากันนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาปั้นกันค่ะ ปั้นให้เขาเป็นลูกกลมๆนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วเราก็จะใส่จานเอาไว้นะคะอ้อระหว่างนี้เดี๋ยวต้มน้ำไว้นึ่งเลยนะคะ หลังจากที่เราต้มน้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็จะนำเผือกทรงเครื่องของเรานะคะ มานึ่งค่ะ ไฟแรง สิบ นาทีค่ะ ระหว่างที่เรานึ่งเผือกนะคะ เราก็จะมาทำน้ำจิ้มกันค่ะ อันนี้ก็คือพริกแดงจินดานะคะ เอามาตำให้ละเอียดค่ะ น้ำส้มสายชูค่ะ ซีอิ๊วดำหวานค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ จากนั้นนะคะเราก็คนให้ทุกอย่างเข้ากันค่ะ น้ำจิ้มเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็ได้นึ่งเผือกทรงเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็นำทานกับน้ำจิ้มค่ะ นี่ค่ะ ค่ะสำหรับเผือกทรงเครื่องของเรานะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจค่ะ สำหรับวันนี้ครัวหรรษาขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ